สวัสดีครับ จากคอมเมนต์ในแฟนเพจของ X Thailand ครับ ได้พูดถึงเรื่องการจีบหญิงฮะที่สวนจตุจักรครับ ใจเย็นครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับ ว่ามีคอมเมนต์อะไรที่จะเอาไปใช้กันได้บ้างครับ
สำหรับ topic ในวันนี้ก็คือ จีบสาวที่สวนจตุจักรจะทำยังไงดี
คอมเมนต์จากคุณภูเรวภัควุฒิครับ บอกว่าให้แกล้งทำโทรศัพท์ครับหายทันทีครับ เดี๋ยวลองไปใช้ดูกันว่ามันจะได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องครับ ขอโทษครับ
ค่ะ
ขอยืมมือถือโทรเข้าเครื่องหน่อยนะครับผมหามือถือไม่เจอครับ
อ๋อได้ค่ะ
ไม่รู้หายไปไหน ไม่คิดว่าผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักเขาจะใจดีกันขนาดนี้ครับ
เจอยังคะ
เจอแล้วครับผม
แค่นี้เองเป็นมุกปะเนี่ย
เดี๋ยวผมโทรเข้าเบอร์นี้ได้ป่ะครับ
ไม่ได้ค่ะพอดีมีแฟนแล้วแฟนดุมาก
ดุมากครับ
ใช่
ขอโทษครับ ขอยืมมือถือโทรเข้าโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับผมหามือถือไม่เจอครับ ทำมือถือหายครับผม
ได้ค่ะเอาเครื่องไหนอะ
เครื่องไหนก็ได้ครับ
<laughs> เบอร์อะไรคะ
087ครับ
ค่ะ06
ครับ
ค่ะ
ติดแล้วครับเดี๋ยวผมโทรเข้าไปเบอร์นี้ได้ป่ะครับ
ได้ค่ะ
มุกทำโทรศัพท์หายครับลองไปทำดูแล้วครับสรุปแล้วมุกนี้มันได้เรื่องอยู่ครับคือผู้หญิงเขาก็ จะให้โทรศัพท์มาแล้วก็โทรเข้าเครื่องของเรานะฮะแต่ว่า พอได้เบอร์มาแล้วเราก็ต้องมาดูกันว่าเขามีแฟนหรือยังถ้าเขามีแฟนแล้วฮะ แล้วคุณยังจะหน้าด้านต่ออะไรเงี้ยฮะก็ต้องลองดูกันครับแต่สรุปจริงๆแล้วว่ามุกนี้ครับ ได้เรื่องครับ ครับจากคอมเมนต์ของคุณสรายุทธเลิกโสภาครับบอกว่าให้ไปถามว่าเสื้อ เป็นเบอร์อะไรครับแล้วถ้าสมมติว่าเขาตอบมาว่าเบอร์อะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องบอกเขาไปว่าผมว่ามันไม่ใช่นะผมว่ามันคือเบอร์ว่ารักแถบมากกว่า แต่ผมว่ามุกนี้มันเสี่ยวมากฮะ แล้วก็ผมคิดว่ามันไม่ได้เรื่องฮะแต่เดี๋ยว ผมจะลองไปทำให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงฮะ
ถามได้นะคะ
อันนี้เบอร์อะไรครับ
L ค่ะ
ผมว่ามันไม่ใช่ครับผมว่ามันคือแบบเบอร์ว่ารักแถบอะครับ อันนี้เสื้อเบอร์อะไรครับ
เบอร์มีเบอร์เดียว
มันคือ เบอร์อะไรครับ
ใส่ S
ผมว่ามันไม่ใช่ครับ ผมว่ามันคือเบอร์ว่ารักแถบอะครับ สำหรับคอมเมนต์ของคุณสรายุทธเลิกโสภาครับ ผมมีคำหนึ่งชุดจะให้ครับ เบืองว่าไม่ได้แหลบครับ จากคอมเมนต์ของคุณยืนงงที่ดงตีนครับ บอกมาว่าถ้าเจอผู้หญิงที่มันน่ารักมากๆฮะเดินเข้าไปครับแล้วก็บอกว่า น่ารักแบบนี้เอาโล่ไปเลยดีกว่า ไม่ใช่โล่ธรรมดาฮะ โล่นะเด็กงักครับ ไปหาโล่มาครับ ใช้เวลาหาเกือบทั้งวันฮะกว่าจะได้โล่ตัวนี้มาฮะ เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าผมจะทั้งงงทั้งตีนหรือเปล่าครับ ขอโทษครับน่ารักแบบนี้มีอะไรจะให้ครับ น่ารักได้โล่ไปเลยครับ ไม่ใช่โล่ธรรมดานะครับโล่นะจ๊ะเด็กงักครับ เนี่ยครับโล่ของคุณยืนงงครับผมชอบครับ เดี๋ยวผมจะทำให้คุณยืนงงใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันครับน้องครับขอโทษครับ น่ารักแบบนี้พี่มีอะไรจะให้ครับผม น่ารักได้โล่ไปเลยครับ รู้ว่ามันคือโล่อะไรครับ
ไม่รู้ไม่รู้
โล่นะจ๊ะเด็กงักครับ
แล้วจะได้โง่
แต่ก่อนที่จะรักกันได้ครับขอเบอร์หรืออีเมลหน่อยได้ไหมครับผม ได้ไหมครับ
ได้ได้อีเมลอีเมล
ได้ครับขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับโล่ของคุณยืนงงครับ มันได้เรื่องครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงได้เรื่องฮะแต่เมื่อกี้ไปลองดูแล้วครับได้เรื่องครับ ขอบคุณคุณยืนงงมากๆครับผม คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากคุณตาหมูก๊อฟแสนซนครับบอกว่าให้ช่วยเข้าไปถือของครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะได้เรื่องหรือว่ามันจะไม่ได้เรื่องครับ ขอโทษครับให้ผมช่วยถือของป่ะครับ
ไม่เป็นไร
จะได้แบบเลือกซื้อของให้มันแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
นิดนึงก็ไม่ได้ครับผมช่วยถือให้ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมากับเพื่อน
ตำหมูครับไม่ได้เรื่องครับ คือผมเข้าใจว่า ผู้หญิงนะฮะเขาคงคิดว่าผมจะไปปล้นหรือไปทำอะไรเขาสักอย่างไปขโมยของหรืออะไรเงี้ยฮะอยู่ดีๆแบบไปเดินช่วยเขาถือของ จะเอาของไปทิ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะจะขโมยของไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ได้เรื่องครับลองส่งอะไรที่มันแบบ ให้มันดีกว่านี้ครับเพื่อที่คนอื่นๆฮะจะได้เอาไปใช้กันได้ครับผม ต่อไปเป็นคอมเมนต์ของผมเองครับที่ผมจะเสนอมุกจีบหญิงขึ้นมาหนึ่งมุกครับคือเดี๋ยวผมจะพิมพ์เทคซึ้งๆครับใส่เข้าไปในโทรศัพท์มือถือนะฮะแล้วผมก็จะเดินไปหาผู้หญิงที่แบบที่ผมถูกใจนะฮะแล้วผมก็จะบอกเขาว่าช่วยถ่ายรูปให้ผมหน่อยในขณะที่ผมยื่นโทรศัพท์ไปครับผมก็จะเปิดตัวเทคตัวนั้นนะฮะไปให้เขาดูด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องครับขอโทษครับช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ป่ะครับผม ได้ไหมครับ
@hotmail ค่ะพี่
สรุปมุกถ่ายรูปให้หน่อยครับที่ผมเสนอขึ้นมาเองครับ ผมว่า ด้วยข้อความที่มันแบบตลกตลกแล้วก็ซึ้งๆหน่อยอะไรเงี้ยฮะถ้าสาวเขาได้มาอ่านครับมันอาจจะแบบ ทำให้เขารู้สึกดีหรือแบบขำกับเราอะไรเงี้ยมันได้เรื่องครับ
แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ส่งเข้ามาและหวังว่าในครั้งหน้าเนี่ยคงจะมีมุกการจีบสาวจากเพื่อนๆนะครับที่ส่งเข้ามาใน topic ของเราสรุปวิธีการจีบหญิงที่สวนจตุจักรนะครับวิธีที่ 1 การแกล้งทำโทรศัพท์หายเนี่ยจะต้องแนบเนียนสักนิดนึงนะฮะจะได้ดูเป็นธรรมชาติไงสำหรับวิธีที่ 2 การจีบสาวที่สวนจตุจักรเนี่ยจะต้องเช็คสักนิดนึงนะฮะว่าเขามากับแฟนหรือเปล่าวิธีที่3นะครับในการใช้มุกเสี่ยวเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยสักนิดนึงนะฮะจะได้ดูไฉไลกว่าเดิมวิธีที่4นะฮะสำหรับการช่วยสาวๆถือของเนี่ยอาจจะดูจู่โจมไปสักนิดนึงนะฮะสำหรับเกร็ดเพิ่มเติมนะฮะในการจีบสาวที่สวนจตุจักรเนี่ยควรหาวิธีจีบสาวแบบน่ารักน่ารักสักนิดนึงนะฮะเพื่อสร้างความแตกต่างที่ประทับใจให้กับสาวๆไงล่ะครับ
วันนี้ก็ได้เอาคอมเมนต์ใน X Fanpage มาใช้จีบหญิงที่จตุจักรดูแล้วนะฮะ มันมีทั้งที่มันได้เรื่องบ้างแล้วก็ไม่ได้เรื่องบ้างฮะ ผมหวังว่าครับครั้งหน้าฮะจะเอาคอมเมนต์ที่มันมันๆครับใช้จีบหญิงได้จริงๆฮะให้มันติดครับ มาโพสต์กันฮะ คอยติดตามแฟนเพจของ X ให้ดีครับแล้วก็วันนี้ครับ ฝนตกครับตลาดวายนะฮะเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ
X เมื่อไหร่ ได้เรื่อง